คุณเคยซื้อของโดยใช้อารมณ์ไหมครับ ถ้าเคย เราคือเพื่อนกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 1 เช่นเคยครับ แกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ ของเจ้า xtep นะครับที่อยู่ในกล่องนี้นะ นั่นก็คือ xtep 260X นั่นเองนะครับ ก็ เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า คู่เนี้ยนะครับ คู่นี้คือซื้อด้วยอารมณ์ล้วนๆนะครับ จ่ายด้วยอารมณ์ล้วนๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ซื้อเองเสียตังค์เองนะครับ ทำไมถึงใช้อารมณ์ล้วนๆครับ เดี๋ยวไปแกะกล่องให้ดูนะ กล่องของ xtep นะครับก็เหมือนเดิมนะครับสไตล์เดิมเป็นกล่องสีขาว แล้วก็สภาพก็ นะผ่านการขนส่ง เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่กล่องมานะเขาห่อมา เนาะใครใช้ xtep ก็จะรู้แหละว่าเขาห่อมาอย่างนี้ เป็นกระดาษเหมือนถุงดำนะ แล้วก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะฉีกไปหลายอันแล้วข้างในเขามีแบบพวกแบรนด์ พวก QR code อะไรให้สแกนด้วยนะนี่ เพิ่งสังเกต ปกติฉีกทิ้งไปเลยนะ ก็ห่อมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกว่ามันจะข้ามจากแผ่นดินใหญ่มาจนถึงเมืองไทยครับ กล่องก็เลย บุบบุบเบี้ยวเบี้ยวบี้บี้เล็กน้อยแหละ มีขาดขาดนิดหน่อยนะ อันนี้คือใหม่นะ ของใหม่นะ แต่ว่าส่งมางี้ก็นะ เรารู้กันอยู่เนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับ ตัวการเปิดกล่องนะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ สไลด์ออกมา ดึงไม่ค่อยออกเพราะว่ากล่องมันบี้มานิดนึง นะ โอเค แล้วก็มีรองเท้าอยู่ ไปดูกัน โอเคครับ และนี่ก็คือ xtep 260X นะครับ สีใหม่ ธงของทางแบรนด์จะใช้ชื่อว่าสี Triumph นะครับ Triumph Color ก็ ถ้าดูเราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันคือสีอะไรนะสีแบบธงชาติฝรั่งเศสครับ ทำไมเป็นสีนี้ของปีนี้นะครับ ก็คือต้อนรับปีโอลิมปิกที่ปารีสนั่นเองนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นช่วงนี้ใกล้แล้วนะครับ ทางแบรนด์ xtep ก็เลยออกคอลเลกชันสีนี้มานะครับ Triumph Color ก็เป็นสีเหมือนธงชาติฝรั่งเศสนะครับ มีแทบทุกรุ่นเนาะตั้งแต่รุ่นนี้ 260X นะครับ แล้วก็ไปที่ 160X 5.0 Champion 5.0 Pro ก็มีสีนี้เหมือนกัน นั่นแหละครับเลยเป็นที่มาของคำว่า ผมบอกเลยว่าซื้อมันด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าห่างหายจากตัว xtep ไปนานเหมือนกันนะ ก็แบบ เห็นราคาดีด้วยนะครับ ตรงนี้ผมได้มาช่วง 66 ก็คือใส่โค้ดจากร้านค้า xtep ด้วยใส่โค้ด Shopee ไปด้วยเนี่ย ก็ได้มาในราคาประมาณ 2,600 ราคา 2,600 ได้รองเท้าสวยๆอย่างนี้ก็น่าสนใจนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะมีตัวนี่มีแท็กมาให้นะครับ แล้วก็แน่นอนแหละ บอกเทคโนโลยีว่ามีอะไรบ้างนะครับ blah blah ซึ่ง เป็นภาษาจีนที่ อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกนะครับเราออกมาก่อนนี่เป็นแท็กอย่างนี้มาให้นะครับ4ใบกี่ใบ3ใบ4ใบเป็นแบบนี้เนาะโอเคไปแล้วก็ ถอดข้างในออกก่อนข้างในก็จะมีเป็นฟองน้ำอันหนึ่ง มีดันทรงเป็นกระดาษเข้ารูปอันหนึ่งนะครับเอาละไปดูรายละเอียดกันนะครับเริ่มจากบริเวณ upper นะครับ upper ของเจ้าตัว Xtep 260X นะครับก็จะเป็นแบบ Engineer Mesh นะครับ เป็นแบบตาข่าย ไล่ระดับความถี่ด้วยนะบริเวณด้านข้างก่อนเอาไหนก่อนด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นแบบตาข่ายห่างๆหน่อยลักษณะคล้ายๆใน Nike Next Percent 2เหมือนกันนะครับเป็นตาข่าย ตรงข้างๆเนี่ยข้างๆทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับจะเป็นตาข่ายแบบโปร่งแสง รูตาข่ายจะกว้างหน่อยนะครับแล้วก็พอมาขยับมาเป็นช่วงครึ่งหน้าเนี่ยช่วงบริเวณ toe box นะครับช่วงบริเวณ toe box ก็จะเป็นแบบถี่ขึ้นนะครับมีความหนาขึ้นแต่ก็ยังโปร่งอยู่นะแต่ว่าจะไม่ได้เป็นเส้นห่างๆเหมือนด้านข้างนะครับก็เป็น Engineer Mesh วัสดุดูดีนะครับแล้วก็ น่าจะมีการระบายอากาศได้ดีแหละโปร่งๆอย่างนี้นะครับด้านข้างก็ เป็นตัวสัญลักษณ์แบรนด์ XTEP นะครับเป็นรูปตัว X แล้วก็ซิ่งๆมานะครับตัวส่งด้านท้ายนะครับก็จะเป็นแปะสกรีนคำว่า 260X นะครับแล้วก็มีเป็น reflect สะท้อนแสงนะครับแผ่นสะท้อนแสงเป็นจุดๆๆนะครับด้านส้นนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะครับบริเวณด้านส้นก็จะเขียนว่า อะไรเนี่ย Propulsive Cushioning X System หรือว่า System นะครับก็เป็นเทคโนโลยีของเขานั่นเองนะครับตัวบริเวณเชือกนะครับเชือกก็จะเป็นเชือกแบบบาง เชือกแบบบางนะครับแล้วก็มีความยืดนะครับยืดหยุ่นได้นะครับเชือกแบบนี้มัดแน่นแน่นอนกิมมิคเล็กๆอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตรงบริเวณปลายเชือกนะครับให้ดูใกล้ๆขยับไปหน่อยดึดดึดใกล้ไหมใกล้แล้ว <laughs> โอเคบริเวณปลายเชือกครับจะมีสองข้างนะครับ จะแบบเป็นตัวแผ่นเนาะ ข้างหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินข้างหนึ่งเป็นสีแดงก็คือเล่นกับตัวสีของตัว midsole สีของรองเท้าด้วยนะครับปลายด้านหนึ่งจะเขียนว่า 260X ชื่อรุ่นนะครับอีกด้านหนึ่งจะเขียนว่า Step Ace ก็คือเทคโนโลยีของโฟมนั่นเองนะครับความยาวเชือกน่าจะให้มาพอดีเลยล่ะ กำลังดีนะครับมีรูร้อย runner loop นะครับแล้วก็บริเวณรูร้อย runner loop นะครับกับรูร้อยเชือกเนี่ยวัสดุมันจะเป็นเหมือนหนังกลับนะเป็นเหมือนหนังกลับดูดีอ่ะให้วัสดุดีเลยนะครับลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบแบนนะครับแบบแบนแล้วก็บางเลยบางไม่มีบุอะไรเลยนะ ไม่มีบุฟองน้ำนะครับแล้วก็เป็นตะข่ายตะข่ายตรงนี้นิดนึงนะครับแต่วัสดุดูดีเจาะรูระบายอากาศแล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนหนังกลับเหมือนกันคือ feeling ดีอะครับจับแล้วดูรู้สึกว่ามันมีมูลค่าทั้งที่มันแค่ ซื้อมาแค่ประมาณ 2,500 2,600 นะครับบริเวณลิ้นรองเท้าก็จะมี 260X นะแล้วก็ไม่ได้ติดกับรองเท้านะครับไม่ได้มีแบบติดกับรองเท้าแต่ว่า มีตัวคล้องมีเชือกคล้องตรงลิ้นนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบด้านบนนะครับอ้อ ตัว heel cup heel counter นะครับบุฟองน้ำ แอบบุแล้วกันบุมานิดนึงนะครับบุมานิดนึงเป็นนูนๆนิดนึงให้พอล็อกข้อเท้าได้นะครับแล้วก็วัสดุดี วัสดุเขาใช้วัสดุดีนะครับจับไปแล้วรู้สึกแบบดีเลยนะ ตัว insole นี่เขียนว่า Soft Pad Light นี่ Soft Pad Light เนี่ยผมนึกถึงในตัว Reactive ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ Reactive Coil อ่ะจะเป็นเขียนไว้อย่างนี้เหมือนกันก็จะเป็นแบบ ดูดีอ่ะ insole ผมว่าดูดีนะมีเจาะรูระบายอากาศตรงนี้ด้วยเห็นไหมโปร่งๆนี่เจาะรูตรงกลางฝ่าเท้าเลยนะครับแบบให้ระบายอากาศด้วยนะครับแล้วก็ถือว่ามีความหนาแล้วก็นุ่มระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น insole ดูโอเคเลยนะ วัดไหม ไม่มี มีปะวะมีสายวัดปะวะ หาไม่เจอเดี๋ยวไว้วัดให้แล้วก็ขึ้นให้ดูทีหลังละกันนะครับโอเคถัดมานะครับก็จะเป็นตัว midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับก็จะเป็น Step Ace นะครับเป็นโฟม Step Ace นะครับโฟมรุ่นท็อปเลยนะครับของตัวแบรนด์ XTEP นะครับก็กดดูก่อน ใช้มือกดดูนะครับเท่าที่มือกดดูบีบดูถือว่ามีความนุ่มเลยมีความนุ่มระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นสไตล์นุ่มๆแน่นๆนะครับ แล้วก็แทรกกลางนะครับด้วยแผ่นคาร์บอนนะครับแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์แบบเต็มผืนเขาจะเป็นแผ่นที่เรียกว่า T400 นะครับเขาจะมีของ XTEP เนี่ยก็จะมีแบบ T400 T700 ที่อยู่ในรุ่นท็อปๆนะครับก็จะแข็งกว่านี้ ผมลองงอให้ดู มันพองอได้เห็นไหมครับไม่อยากฝืนมากนะแต่มันพองอได้คือแผ่นแบบเป็นแผ่นคาร์บอนเต็มผืนก็จริงนะครับแต่ว่าที่งอได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะแผ่นมันก็จะมีการแบบเจาะรูตรงปลายๆด้วยนะครับให้มันแบบเกิดการงอการบิดตัวได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเน้นไปที่เรื่องความมั่นคงแล้วก็ช่วยเด้งส่งในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับตัวโฟมเนี่ยมันค่อนข้างแปลกๆนิดนึงคือ ปกติถ้ารองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับเราจะเห็นชั้นของตัวโฟม2ชั้นแบบชัดๆใช่ไหมครับแล้วมีแผ่นคาร์บอนแทรกกลางแต่อันเนี้ย มันเหมือนแบบไม่มีเลยอะ่ะเหมือนแบบขึ้นเป็นโครงเป็นโมขึ้นมาเป็นโครงโฟมขึ้นมานะครับแล้วก็แทรกแผ่นคาร์บอนเข้าไปเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับรูปจากตัว Official ของเขานะครับคือขึ้นเป็นทรงขึ้นมาแล้วก็แปะแผ่นคาร์บอนเข้าไปนะครับแล้วก็ อาจจะมีอะไรทับไว้แล้วก็เนี่ยเป็น insole เลยนะครับก็ เป็นดีไซน์ของเขานะแปลกๆดีแต่ว่าก็ ต้องบอกกันเลยว่าราคาระดับนี้นะครับราคา 2,500 2,600 แล้วได้รองเท้าซ้อมที่มีแผ่นคาร์บอนด้วยเนี่ยผมว่าก็ไม่ธรรมดานะ มาดูที่ Stack Height นะครับของเจ้า xtep นะครับ 260X คู่นี้นะครับส้นเท้าเนี่ยตามที่ระบุในหน้าเว็บไซต์นะครับหน้า Shopee Official นะส้นเท้าจะอยู่ที่ 30มิลลิเมตรนะครับด้านหน้า 22 มิลนะครับแค่นี้เองเหรอวะ นะครับ30 22นะครับก็คือ drop 8นะครับ drop 8 มิลก็เท่าที่ดูก็ ดูไม่ได้สูงไม่ได้หนานะให้ดูใกล้ๆนะมันก็จะแบบด้านหน้าก็จะดูแบบบางๆหน่อยนะโอเค คู่นี้จะเป็นไซส์ 9 US ไซส์ 42 นะครับ 42 EU เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ สำหรับ Xtep 260X นะครับไซส์ 9 US 42 นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 217 กรัมนะครับดูอีกที 217 กรัมครับ เพราะฉะนั้นถือได้ว่าเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเรียกว่าเป็นรองเท้าซ้อมนะรองเท้าซ้อมวิ่งที่มีน้ำหนักดีเลยนะน้ำหนักถือว่าเบาเลยนะยิ่งมีแผ่นคาร์บอนอะไรด้วยเนี่ยคือถือก็รู้สึกได้ครับว่าเชื่อ โทษครับเล่นไปหน่อยเนาะถือว่ามีน้ำหนักเบาเลยนะครับก็ ถัดมาแล้วกันลืม พื้นนะครับพื้นก็จะเป็นยางที่เป็นเอกลักษณ์ของ xtep นะครับเอกลักษณ์คืออะไรมันจะเป็นยางแบบที่มีเนื้อออกเนื้อใสๆครับก็คือขึ้นชื่อเรื่องความเกาะแล้วก็ความทนทานนะเขาบอกว่าเป็นมาราธอน CPU นะครับที่สามารถใช้ได้ถึง 2,000 กิโลโอ้โห จะมีใครวิ่งถึงไหมเนี่ยนะก็เอาเป็นว่าเรื่องความทนผมว่าไม่น่ามีปัญหาเนาะแล้วก็ให้มาแบบเต็ม เนาะเสียงเน้นๆเลยเต็ม เต็มจริงๆเนาะนี่ เต็มผืนเลยนะครับแล้วก็เจาะรูเว้าๆนะครับตรงบริเวณนี้ให้เห็นแผ่นคาร์บอนนะครับเจ้าตัว T400 อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมไปลอง on feet สวมใส่นะครับถึงความรู้สึกแรกนะครับรวมไปถึง sizing ต่างๆของเจ้าตัว Xtep 260X คู่นี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้าตัว Xtep 260X เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกก่อนเลย สวยอะ <laughs> นะ มีใครคิดเหมือนผมไหมหรือคิดต่างไหมมันสวยอะOn feet แล้วแบบ ทำไมมันดูดีจังวะ หล่อยิ่งราคาแค่นี้เนาะ บอกราคาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ จำราคาเต็มไม่ได้ แต่ว่าถ้าในช่วงแบบ 66 ผมได้คู่นี้มาช่วง 66 นะครับ ซื้อเองเนาะคู่นี้ซื้อเองนะครับ 66 หรือ 15 6 Payday อะไรพวกเนี้ยเบ็ดเสร็จมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,600 2,700ไม่เกินเนี่ยนะใส่โค้ดนู่นโค้ดนี่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน หรือว่าติดตามในเพจผมก็ได้นะ หล่อเลยนะครับ แล้วก็เรื่องไซส์นะครับ คู่นี้เป็น 9 US 42 นะครับ นี่ผมยกนิ้วให้ดูดึดๆๆนะครับ ก็เหลือแบบ เหลือแบบพอดีอ่ะ แล้วก็คือความยาวเหมือนจะมากกว่าพอดีนิดนึงเนาะ ผมวัด insole ให้ดูแล้วใช่ไหมครับ ก็คือ 27 เซนนะครับ เนี่ยนิ้วโป้งกดลงแล้วก็แบบไม่ได้ชิดมาก เหลือแบบสบายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ตรงไซส์ได้นะครับ แล้วก็เรื่องการระบายอากาศผมว่าไม่มีปัญหาเลย นี่ เห็นอะไรไหมตรงนี้ ความโปร่งของมันนะครับทำให้มองเห็นถุงเท้าคุณภาพดีจาก Personal Best เลยนะ นี่เห็นลายยี่ห้อเลยอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องไซส์ใส่ตรงไซส์ได้สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาผมเป็นคนที่มีหน้าเท้ากว้างก็สามารถใส่ได้นะครับ ตรง toe box นะครับ toe box ก็ กว้างเลยแหละผมรู้สึกว่าโปร่งเลยเท้ากว้างเลยนะครับขณะที่ช่วงกลางเท้าก็พอดี เรียกได้ว่าพอดีนะครับคิดว่าคนใส่ 2E หน้าก็น่าจะตรงไซส์ได้นะครับแต่ถ้าเผื่อเพิ่มความสบายก็ได้ตรงกลางมันจะพอดีแบบ fitting fit fit หน่อยตรงนี้นะ ตรงนี้ช่วงกลางเท้าฟิตๆหน่อยแต่ toe box เนี่ยเหลือๆเลยนะครับหลังคาเท้าก็โปร่งๆนะเชือกความยาวพอดีเนาะข้างนี้ผม ไม่ได้ร้อย runner loop นะครับก็จะเหลือยาวหน่อยแต่ว่าก็พอดีขณะที่อีกด้านหนึ่งร้อย runner loop ก็สามารถมัดได้แบบสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นเชือกให้มาโอเคเลยนะครับ ความรู้สึกของโฟม ออกไปทาง firm นะนุ่มแน่นนุ่มแล้วก็แน่นนะครับไม่ได้แข็งเลยไม่ได้รู้สึกแข็งเลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะดูบางๆหน่อยเพราะว่าตามสเปคเนี่ย stack ด้านหน้าเนี่ยมันแค่22เซนนะครับเอ้ย22มิลนะครับส้นเท้า30นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สูงมากนะครับเป็นรองเท้าที่แบบอาจจะค่อนข้างแบบเรียบๆหน่อยนะครับแฟลตๆนิดนึงนะแต่ว่าความนุ่มของโฟมผมว่าโอเคนะถือว่าเป็น character ของโฟม Step Ace นะครับก็จะเป็นโฟมที่ character ค่อนข้างนุ่มแน่น นะครับนุ่มแน่นแล้วก็ความรู้สึกผมไม่ได้รู้สึกแข็งกระด้างอะไรนะรู้สึกแบบโอเคเลยล่ะนะเดี๋ยวลองย่ำให้ดูด้านส้นก่อนเนาะ เป็นไง ก็ออกจะนุ่มแน่นนะครับนุ่มแน่นนิดหนึ่งนะครับด้านหน้า นะมาดูเรื่องความมั่นคงนะครับความมั่นคงของการ บิดเท้านะครับ คือด้วยความที่รองเท้าเขาไม่ได้สูงมากนะครับทำให้มันค่อนข้างวางได้เต็มเท้าแล้วก็แนบไปกับพื้นได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยนะแต่ต้องไปลองวิ่งดูก่อน ว่าจะมีอาการไหมนะครับ แต่ว่าไม่น่ามีว่ะ เพราะว่ามันไม่สูงเท่าไหร่ด้วยนะครับตัวรองเท้าไม่ได้สูงแล้วก็เวลาลงเนี่ยลงได้ค่อนข้างเต็มเท้าเลยนะครับ โอ้โห ผมว่าดีว่ะ ผมว่าดีว่ะ เนาะตอนแรกซื้อเพราะสวยอย่างเดียวเลยเนาะแต่ feeling ดีกว่าที่คิดอะคือไม่ได้นุ่มแบบสบายอย่างนั้นนะไม่ได้นุ่มแบบโอ้โหวึบเลยแต่ว่าออกแน่นๆนะครับออกแน่นๆเดี๋ยวไปลองวิ่งดูว่าไอ้ตัวแผ่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อาการกลิ้ง เนี่ยจะต้องลงปลายจัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าถึงแม้มันจะเป็นทรงอาจจะดูเป็นทรง rocker แหละนะนิดนึงแต่ว่า rocker แบบนิดเดียวอะนะเพราะฉะนั้นความกลิ้งจังหวะที่แบบตรงบริเวณ ball of foot ลงไปเนี่ย มันจะไม่ได้กลิ้งหรือว่ากระดกแบบชัดเจนเหมือนหลายๆยี่ห้อนะครับตัวนี้จะค่อนข้างแบบลงแล้วก็เป็นการไหลๆไปนะครับความกลิ้งอาจจะดูมีไม่มาก แต่ค่อนข้างนวลเท้าเลยว่ะ เนาะผมว่าเป็นรองเท้าที่น่าจะแบบ เขาบอกว่าเป็นรองเท้าซ้อมเร็วใช่ไหมเพราะว่ามันมีแผ่นคาร์บอนแต่ผมว่ามันเป็น Daily Trainer ดีๆคู่หนึ่งได้เลยนะ feel ดีที่สำคัญคือมันสวยจริงๆดูดิ ให้ดูใกล้ๆสวยไหม โอ้โหไม่ค่อยยกเท้าให้ใครดูนะต้องขอโทษครับสวยเลยยิ่งสีนี้สวยเลยแล้วก็ feeling ดีด้วยนะครับ ไม่ได้แข็งนะ ไม่ได้เป็นเขียงหมูเลยค่อนข้าง นวลนวล firm firm นะครับ ผมชอบว่ะ น่าจะวิ่งสนุกอะนะโอ้เอสอาร์ตเลยว่ะพื้น อ่ะเดี๋ยวต้องรีบไปลองแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังใน EP ต่อๆไปแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกนิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่าโหราคานี้ หล่ออย่างนี้ feel นี้ ไม่เสียดายเงินว่ะ และนั่นก็เป็นความรู้สึกนะครับของการทดลองสวมใส่เจ้าตัว Xtep 260X คู่นี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองนะครับทดลองใช้งานลองวิ่งดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังอีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับซื้อด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยเพราะว่าอะไร สวย เนี่ยธงชาติฝรั่งเศสก็คือโอลิมปิกปารีส 2024 เลยนะครับ สีขาวขาวแบบขาวจั๊วเลยนะ ก็อาจจะ น่ากังวลได้นะ ถ้าปกติสีขาวเวลาใช้ไปก็อาจจะหมองอาจจะมีคราบสกปรกได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้กังวลเลยครับ เพราะว่าผมมีตัวช่วยนั่นก็คือ น้ำยาทำความสะอาด Bazooka Cleaner นั่นเองนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านชอบสอบถามว่า เอ้ยทำไมรองเท้าคุณแป๊บดูใหม่จังดูขาวดูเอี่ยมจังเลย ก็บอกเลยครับว่านี่เป็นหนึ่งตัวช่วยของผมเลยนะ Bazooka Cleaner นะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้นะครับใน description ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ช่องทางจัดซื้อบอกเลยว่าของเขาดีนะ มีสเปรย์กันน้ำด้วยนะ พ่นก่อนใช้รองเท้าเนี่ยก็กันคราบสกปรกได้ด้วย แต่อันนี้เป็นเนื้อโฟมนะครับบีบให้ดู เนี่ยเป็นเนื้อโฟมนะครับ แล้วก็ใช้แปรงนะ เดี๋ยวเคยทำรีวิวไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวแปะไว้ด้วยก็ได้นะ ก็ไปตามกันได้เนาะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าขาวก็ไม่กังวลครับ ผมเป็นคนวิ่งเสร็จก็ทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคู่ที่เพื่อนๆรับต่อไปก็ใหม่กริบเหมือนมือหนึ่งแน่นอนนะ ตามสไตล์นักวิ่งเงินหมุนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะเอาไปใช้งานแล้วมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ กับเจ้าตัว Xtep 260X คู่นี้นะครับ บอกได้เลยว่าโหแม่งหล่อชิบเป่งเลย สวยเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจาก Channel กูรู้บ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้ว ห่างหายจากรองเท้าจีนไปแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้มารัวๆเลยจ้ะ